สวัสดีค่ะ ขณะนี้ท่านผู้ฟังกำลังรับฟังรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษ ผ่านช่องทาง Facebook ชื่อว่า NURAdio นเรศวร และช่องทาง YouTube ชื่อว่า NURAdio ดิฉันจันทิมาซิมสัน อาจารย์ประจำภาควิชาภาษาอังกฤษ คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ วันนี้ดิฉันจะพูดถึงเรื่องของความรู้สึกกลัวที่จะตกกระแส กลัวไม่ทันข่าว ในภาษาอังกฤษเรียกว่า A fear of missing out A fear of missing out สะกดนะคะ a fear F E A R fear of O F of missing M I S S I N G missing out O U T out A fear of missing out นะคะ ก็คือความรู้สึกกลัวที่จะตกกระแสกลัวไม่ทันข่าวนะคะ มีตัวย่อว่า FOMO นะคะ Fear of missing out นะคะ เป็นตัวใหญ่นะคะ ดิฉันจะขอเรียกว่า FOMO นะคะ หลังจากต่อจากนี้ไปนะคะ นอกจากจะพูดถึงเรื่องของ FOMO แล้วนะคะ ก็จะขอพูดถึงเรื่องของ Digital Detox ค่ะ ซึ่งในเว็บไซต์นะคะ goodlifeupdate.com นะคะ ได้ให้คำจำกัดความว่า Digital Detox นะคะ คือการบำบัดอาการเสพติดเทคโนโลยี หรือการพักการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชั่วคราวนะคะ Digital Detox นะคะ Digital D I G I T A L Detox D E T O X Detox นะคะ Digital Detox นะคะ ก่อนที่จะไปฟังว่าลักษณะคนเป็น FOMO นะคะเป็นอย่างไรนะคะ มีวิธีที่จะบำบัดหรือว่า Detox อย่างไรบ้างนะคะ ดิฉันขออนุญาตตั้งคำถามนะคะ ถามคุณผู้ฟังว่าขณะที่คุณผู้ฟังรับฟังรายการนี้อยู่นะคะ คุณผู้ฟังฟังผ่านเครื่องมือเทคโนโลยีอะไร นะคะ บางคนนะคะอาจจะกำลังฟังผ่านโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนนะคะ บางคนอาจจะฟังผ่านแล็ปท็อปนะคะ หรืออาจจะเป็นผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์ PC นะคะ คุณผู้ฟังทราบไหมคะว่าสื่อออนไลน์ที่ชื่อว่า We Are Social นะคะ ได้ทำรายงานที่ชื่อว่า Digital Thailand นะคะ ประจำปี 2563 นะคะ ออกมาอย่างเป็นทางการนะคะ และได้รายงานว่าคนไทยนะคะใช้อินเทอร์เน็ตนะคะมากถึง 52 ล้านคนนะคะ และใช้อินเทอร์เน็ตเฉลี่ยวันละ 9 ชั่วโมงนะคะ ใช้เล่นโซเชียลมีเดียเนี่ยประมาณวันละเกือบ 3 ชั่วโมงนะคะ ใช้ดูทีวีนะคะผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ยวันละเกือบ 4 ชั่วโมง แล้วก็ใช้เวลาสตรีมมิ่งเพลงนะคะ ดาวน์โหลดเพลงนะคะ วันละเกือบ 2 ชั่วโมง เล่นเกมออนไลน์ก็วันละเกือบ 2 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็พบว่าเว็บไซต์นะคะที่คนไทยใช้ค้นหาข้อมูลมากที่สุดก็คือ Google นะคะ และสำหรับสื่อโซเชียลมีเดียนะคะที่คนไทยใช้มากที่สุดก็คือ Facebook นะคะ รองลงมาก็คือพันทิปและตามด้วย Twitter ฟังเท่านี้นะคะก็คงจินตนาการได้ว่ามนุษย์เงินเดือนหรือว่าคนทำงานนะคะ หลังจากเลิกงานแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ยกเลิกนะคะการเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต ยกตัวอย่างเช่นในการทำงานเนี่ยแน่นอนเราต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการติดต่อสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานลูกค้านะคะ หรือว่าค้นหาข้อมูลสำหรับการทำงาน พอหลังเลิกงานแล้วนะคะ แทนที่จะได้พักนิ่งๆ หรือว่าชมวิวระหว่างทางนะคะ หรือว่ามีเวลาในความสงบกับตัวเองระหว่างนั่งรถโดยสารประจำทาง หรือว่ารถติดไฟแดงเนี่ย คนเรานะคะก็มักจะใช้โทรศัพท์มือถือนะคะหรือว่าแท็บเล็ตนะคะในการส่งอีเมลนะคะในขณะที่หลังเลิกงานนะคะหรือว่าเช็คว่าเอ๊ะตารางงานวันพรุ่งนี้มีอะไรบ้างนะเผลอๆก็เอามือถือนะมาเลื่อนดูหน้าฟีด Facebook บ้าง Instagram บ้างนะคะหรือแม้กระทั่งดาวน์โหลดเพลงหรือหนังไว้ดูในยามค่ำคืน ดูแล้วนะคะชีวิตคนในปัจจุบันนะคะก็วนเวียนอยู่กับโลกอินเทอร์เน็ตตลอดเวลา นิตยสาร Women's Weekly นะคะฉบับเดือนมกราคมนะคะของประเทศออสเตรเลียเนี่ยในคอลัมน์สุขภาพนะคะได้รายงานว่าคนออสเตรเลียนะคะก็เช็คโทรศัพท์มือถือนะคะวันละ 30 ครั้งค่ะ และมากกว่า 50% นะคะได้เช็คมือถือตนแล้วระหว่างหลังจากที่ตื่นนอนตอนเช้าภายใน 15 นาทีนะคะ คุณผู้ฟังเป็นแบบนั้นไหมคะ แล้วนี่แหละค่ะจึงเป็นที่มาของคำว่าการเสพติดเทคโนโลยี หรือในภาษาอังกฤษใช้คำว่า technology addiction technology addiction สะกดนะคะ technology T E C H N O L O G Y technology addiction A D D I C T I O N addiction นะคะการเสพติดเทคโนโลยี มีงานวิจัยนะคะได้รายงานว่าไม่ว่าวัยใดนะคะก็เกิดการเสพติดเทคโนโลยีได้ทั้งนั้นนะคะแต่ตัวเลขการเสพติดแบบนี้เนี่ยมักจะไปกองอยู่ที่วัยรุ่นหรือวัยผู้ใหญ่ตอนต้น คนเหล่านี้นะคะจะมีลักษณะที่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตผ่านมือถือ หรือเครื่องมือเทคโนโลยีนะคะใช้โซเชียลมีเดียตลอดเวลาแม้กระทั่งทานข้าวหรือนั่งดูทีวีด้วยมีสาเหตุมาจากการกลัวที่จะตกกระแสกลัวไม่ทันข่าว มีอะไรเด้งมาคนเสพติดเหล่านี้ต้องไม่พลาดค่ะ ที่จะต้องเปิดดูหรือว่ากดแชร์กดไลค์หรือให้คอมเมนต์ต่างๆ จึงทำให้ต้องเกาะติดสื่อสังคมตลอดเวลา แบบนี้เรียกว่ากลัวที่จะตกกระแส กลัวไม่ทันข่าว จึงเป็นที่มาของคำว่า a fear of missing out a fear of missing out ในเว็บไซต์นะคะ marketingoops.com นะคะ ในเดือนพฤษภาคมปี 2562 นะคะ บอกว่า อาการ FOMO นะคะ หรือว่าอาการที่กลัวที่จะตกกระแสเนี่ย เกิดมากในคนรุ่น Gen Z นะคะ หรือ Gen Z นะคะ หรือว่าและก็ Gen Millennials นะคะ ซึ่งเป็นช่วงคนนะคะที่เสพติดอินเทอร์เน็ตมากที่สุด เนื่องจากคนรุ่นนี้คน Gen นี้นะคะ เกิดและเติบโตมาในยุคดิจิทัลนะคะ ดังนั้นคนกลุ่มนี้จึงสามารถใช้เทคโนโลยีต่างๆได้เร็วนะคะ และใช้ชีวิตประจำวันอยู่กับเทคโนโลยีตลอดเวลา Gen อื่นล่ะ มีพฤติกรรม FOMO ไหม มีค่ะ ยกตัวอย่างเช่น Gen X นะคะ ก็ประมาณ 36% นะคะ ที่เสพติดอินเทอร์เน็ตนะคะ ส่วนกลุ่มพวก Baby Boomers นะคะ ก็ประมาณ 16% นะคะ ทีนี้มาพูดถึงลักษณะของคนที่ เป็น FOMO บ้างก็คือเป็นคนที่กลัวว่า จะตกกระแสนะคะ ก็จะเป็นคนลักษณะแบบไหนนะคะ ในเว็บไซต์ marketingoops.com ก็บอกว่าต้องเป็นคนที่รู้สึกว่า 1 ชีวิตนี้ขาดโทรศัพท์มือถือไม่ได้นะคะ ต้องติดตัวไปตลอดทุกที่ทุกเวลานะคะ 2 เป็นคนที่มีอาการต้องหยิบมือถือขึ้นมาเช็คตลอดนะคะ ทุกๆ1นาทีต้องอย่างน้อยก็ให้เลื่อนดูฟีดนะคะบนโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ หรือว่ามีแจ้งเตือนอะไรเด้งมาก็จะต้องอดใจไม่ได้ที่จะต้องเปิดดูนะคะ 3 นะคะ เป็นคนที่ไม่อยากตกกระแส ไม่อยากพลาดเรื่องที่ดังนะคะ เพราะกลัวว่าตัวเองจะคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่อง 4 เป็นคนที่จะต้องอัปเดตเรื่องราวบนโซเชียลเน็ตเวิร์กของตัวเองตลอดเวลานะคะ โพสต์นู่นโพสต์นี่ตลอดเวลา 5 คนพวกนี้ชอบมากกับโปรโมชั่นดีลสุดพิเศษบนออนไลน์ เช่นโปรโมชั่นนะคะ ลด 3 วันวันนี้นะคะ ทำให้เรารู้สึกว่า เอ้ย ตัวเอง 3 วันเนี้ยไม่ได้ละ เราจะต้องพลาดโปรเด็ดๆนี้ไม่ได้นะคะ สินค้าก็คงจะต้องเหลือน้อยเต็มทีนะคะ เราจะต้องรีบกดนะคะ เข้าไปซื้อทันทีนะคะ หากคุณมีอาการแบบนี้นะคะ ก็หมายความว่าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่กลัวการตกกระแสหรือมีอาการ FOMO นั่นเองนะคะ ทีนี้คนเป็น FOMO นะคะ สิ่งที่ตามมาก็คือความเครียด ในภาษาอังกฤษความเครียดก็คือ stress นะคะ S T R E S S stress ความเครียดนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย ยังเกิดปัญหานอนไม่หลับนะคะ หรือว่าเรียกว่า insomnia นะคะ I N S O M N I A insomnia นะคะ แปลว่านอนไม่หลับนะคะ นอกจากนั้นก็เกิดความกังวลนะคะ anxiety A N X I E T Y anxiety และที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือดูมือถือตลอดดูแล็ปท็อปตลอดแน่นอน ก็เกิดอาการปวดหัวนะคะ headache headache H E A D head ache A C H E ache headache นะคะ ปวดหัว แน่นอนค่ะนะคะ วันนี้ก็นอกจากที่เราจะพูดถึงเรื่องอาการพวกนี้แล้วเราก็มีวิธีแก้มาให้นะคะ วิธีที่จะบำบัดเราเรียกว่า Digital Detox นะคะ ก็คือการบำบัดอาการเสพติดเทคโนโลยีนะคะ หรือว่าเป็นการเว้นวรรคนะคะ พักการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชั่วคราวนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ข้อ 1 เราต้องวางแผนค่ะ ก็คือวางแผนว่าเราจะใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีนะคะ ที่เรา ใช้อยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใช้เช็คอีเมล หรือว่าเช็คตารางนัดหมายนะคะ ว่าเราควรที่จะต้องวางแผนว่าเราจะใช้อุปกรณ์นี้นะคะ ช่วงไหนบ้างนะคะ ช่วงไหนเราจะเข้าไปตอบนะคะ หรือว่าช่วงไหนเราจะเข้าไปเปิดดูนะคะ โดยเฉพาะถ้าในช่วงวันหยุดเนี่ยเราวางแผนไว้ว่าเราจะเข้าไปตอบอีเมล เราจะเข้าไปเปิดดู notification นะคะ หรือเรียกว่าในภาษาอังกฤษก็คือการแจ้งเตือนนะคะ การแจ้งเตือนในภาษาอังกฤษก็คือ notification ที่มันมีเสียงนะคะบีบบีบเข้ามาตลอดนะคะ ขณะที่เราอยู่บ้านแล้วก็มีเสียงพวกนี้เข้ามาที่มือถือของเรานะคะ การแจ้งเตือนนะคะ notification นะคะ สะกดดังนี้ค่ะ N O T I F I C A T I O N notification ก็คือการแจ้งเตือนนะคะ และอุปกรณ์นะคะก็ อุปกรณ์เทคโนโลยีนะคะ เราจะคำว่าอุปกรณ์เนี่ยก็คือภาษาอังกฤษใช้คำว่า devices นะคะ devices นะคะ D E V I C E S devices นะคะ ต่อมาค่ะวิธีที่2นะคะ ห้ามใช้โทรศัพท์หรือว่าแท็บเล็ตนะคะ ระหว่างทานข้าว หรือว่าช่วงเวลาของครอบครัวที่ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการที่เราจะบำบัดนะคะ ให้เราใช้เทคโนโลยีน้อยลงนะคะ ช่วงเวลาทานข้าวในภาษาอังกฤษใช้คำว่า meal times meal times นะคะ meal นะคะ M E A L meal times T I M E S times meal times ก็คือช่วงเวลาทานข้าวนะคะ ช่วงเวลาของครอบครัวเราใช้คำว่า family time family time F A M I L Y family time T I M E time family time นะคะ วิธีที่ 3 นะคะก็คือการลดเวลาเล่นอินเทอร์เน็ตก่อนนอนค่ะ ควรปิดหน้าจอนะคะ ก่อนอย่างน้อย 30 นาทีก่อนนอนนะคะ แล้วก็ปิดเสียงแจ้งเตือนต่างๆ หรือแม้กระทั่งปิดอินเทอร์เน็ตไปเลยได้ก็จะดีนะคะ เพื่อไม่ให้รบกวนเวลาเรานอนคำว่าการรบกวนเวลานอนหลับเนี่ยในภาษาอังกฤษใช้คำว่า sleep disruption sleep disruption นะคะ S L E E P sleep disruption D I S R U P T I O N disruption นะคะ sleep disruption ก็คือการรบกวนเวลานอนหลับ คุณผู้ฟังคะ อย่าลืมนะคะว่า Digital Detox นะคะ หรือว่าการบำบัดอาการเสพติดเทคโนโลยีนะคะ ซึ่งก็คือ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้อินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะ หากจะไม่ให้ใช้อินเทอร์เน็ตหรือเข้าไปดูหรือว่าอ่านออนไลน์เลยเนี่ยก็คงจะเป็นไปไม่ได้สำหรับโลกดิจิทัลในปัจจุบัน ดังนั้นนะคะ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้เทคโนโลยี ก็จะทำให้เรามีความสุขกับการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในโลกออนไลน์ได้ วันนี้นะคะ รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษนะคะ ได้หมดเวลาลงแล้ว ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษ ผ่านช่องทาง Facebook NURADIO นเรศวร และช่องทาง YouTube NURADIO แล้วเจอกันครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ